ศูนย์เรียนรู้สตรีศรีสะเกษเปิดรับรายงานตัวผู้เข้ารับการฝึกอบรมอาชีพรุ่นที่ หกสิบสาม วันที่ สิบห้า ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม กรมกิจการสตรีและสถาบันครอบครัว โดยศูนย์เรียนรู้การพัฒนาสตรีและครอบครัวภาคตะวันออกเฉียงเหนือจังหวัดศรีสะเกษ ได้เปิดรับรายงานตัวผู้สมัครเข้ารับการฝึกอบรมอาชีพ รุ่นที่ หกสิบสาม ณ ห้องประชุมกันเกรา ศูนย์เรียนรู้สตรีศรีสะเกษ โดยมีมาตรการคัดกรองผู้เข้ารับการฝึกอบรมอาชีพ ตามมาตรการการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โควิด สิบเก้า ซึ่งมีผู้สนใจสมัครรับการฝึกอบรมอาชีพ และรายงานตัวเป็นจำนวนมาก บรรยากาศการรายงานตัวเป็นไปอย่างคึกคักโดยศูนย์เรียนรู้การพัฒนาสตรีและครอบครัวภาคตะวันออกเฉียงเหนือจังหวัดศรีสะเกษ ได้เปิดหลักสูตรการฝึกอาชีพ หนึ่ง เดือนและ สี่ เดือน ได้แก่ หลักสูตรเสริมสวยสตรี ตัดผมชาย อาหารและโภชนาการ ตัดเย็บเสื้อผ้า และนวดไทยเพื่อสุขภาพ เพื่อส่งเสริมความรู้ด้านวิชาชีพ ที่สามารถนำไปประกอบอาชีพ และพึ่งตนเองได้ ให้กับสตรีและครอบครัว อันจะนำไปสู่การดำเนินชีวิตอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข ทั้งนี้ผู้สนใจสมัครเข้ารับการฝึกอบรมอาชีพ สามารถสมัครและสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ ที่ศูนย์เรียนรู้การพัฒนาสตรีและครอบครัวภาคตะวันออกเฉียงเหนือจังหวัดศรีสะเกษ โทรศัพท์ ศูนย์ สี่ ห้า แปด สอง หก สอง สาม ห้า